ขาดทุนนะคะอาจารย์ แต่ว่าเราก็มานะอดทนค่ะทำทุกวิถีทางเลยค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ พบกับรายการ Marketing Idea กับผมอาจารย์วรปาดอยู่คง หรือออูคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะไปนอกสถานที่กันเหมือนเดิมไปสัมภาษณ์นักธุรกิจสาวสวยสุดน่ารัก มีความเป็นไทยเป็นอย่างยิ่งทั้งที่เขาเป็นคนทันสมัยนะครับ น่ารักด้วย แต่มาสนใจธุรกิจสมุนไพรไทย เดี๋ยวเราไปดูแนวคิดของเขานะครับ ว่าทำไมเขาถึงสนใจเรื่องของธุรกิจสมุนไพรไทย แล้วก็สู้กับปัญหาอุปสรรคอย่างไรครับผม เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงร้านสมุนไพรในเมืองของนักธุรกิจสาวสุดสวยสุดน่ารักนะครับ เป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับนักธุรกิจสาวสุดสวยของเรานะครับโอ้โหมีทั้งความเป็นไทย ความโดดเด่นของแกเลยคือมีความเป็นไทย ผสมกับสารกับความทันสมัยนะครับ ได้มาเปิดธุรกิจร้านขายยาสมุนไพรไทย ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นคนรุ่นใหม่แท้ๆแต่กลับมาสนใจเรื่องพวกนี้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้เราก็จะมาฟังเคล็ดลับความสำเร็จหรือจุดเริ่มต้นอะไรต่างๆ ที่เขาถึงมาทำธุรกิจนี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์อูค่ะ
เอาเราไม่ได้เจอกี่ปีแล้วเนี่ย
หูน่าจะประมาณ5ปีได้เลยนะคะอาจารย์ตั้งแต่จบที่สยามธุรกิจมา
โอ้โหนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้ออกรายการในวันนี้ เพราะรายการนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของนักธุรกิจรุ่นใหม่ ๆ ที่กล้าทำธุรกิจเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกแบบว่าดีใจนะคะที่อาจารย์มาถ่ายทำรายการที่นี่แล้วก็ขอบคุณอาจารย์อู๋นะคะแล้วก็ช่องแล้วก็ขอบคุณโรงเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามธุรกิจในพระอุปถัมภ์นะคะ
ที่เรียนก็ช่วยงานอาจารย์เยอะแยะนะครับ แล้วก็ช่วยงานวิทยาลัย แต่ไม่น่าเชื่อนะ 5 ปีเนี่ยสามารถมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้นะครับ เริ่มเข้าคำถามเลยนะครับทำไมถึงมาสนใจธุรกิจด้านนี้ครับผม
จุดเริ่มต้นนะคะตอนแรกคือครอบครัวเนี่ยดูแลผู้ป่วยไข้นะคะที่เดินไม่ได้แล้วหนูเนี่ยเป็นหมอประคบอะค่ะมีประสบการณ์ประคบมา3ปีซึ่งตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเราสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนไข้มาหาแค่แบบเพียงประคบอะก็หายเลยแบบสนใจวิชาการแพทย์แผนไทยอยากเป็นหมอแผนไทยอะค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยดูแลสุขภาพง่ายๆด้วยการรักษาสุขภาพได้ง่ายๆด้วยสมุนไพรไทย
อื ม อ๋อ โอ้ไม่น่าโหเก่งนะครับว่ามีแนวคิดแบบนี้ด้วยแล้วคือที่น่าสนใจที่ผมอยากมาสัมภาษณ์ก็คือเรื่องของสมุนไพรไทย ส่วนใหญ่เราจะเห็นหมออายุเยอะๆใช่ไหมครับลุงป้าน้าอา แต่นี่เพิ่งอายุ 20 กว่าๆนะครับ ตอนนี้เราก็เห็นว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคุณบุญช่วยเนี่ยมีวิธีการยังไงครับในการหาไอเดียทำธุรกิจ แล้วก็ทำการตลาดแบบให้คนสนใจเยอะๆครับผม
ไอเดียนะคะสำหรับไอเดีย ตลอดระยะเวลา5ปีใช่ไหมคะอาจารย์ก็คือว่าหนูอะมองกระแสโลกประเทศไทยกระแสรักษาสุขภาพโดยที่ไม่ใช้สารเคมีเลยหนูจึงมองตลาดว่าสมุนไพรไทยเนี่ยตอบโจทย์ถ้าใส่สารเคมีคะคือระบบร่างกายแน่นอนมีปัญหาแน่นอนค่ะในระยะยาวๆนะคะอาจารย์
อืม อืม ถ้าเกิดไม่ใส่ข้อดีของมันคือ
ถ้าไม่ใส่คือว่าสุขภาพหนึ่งเราได้สุขภาพค่ะร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ไม่มีสารเคมีไม่มีสารอะไรเจือปนในร่างกายเราค่ะอาจารย์ร่างกายสุขภาพก็จะดี
อ๋อ แล้วพวกนี้มีงานวิจัยรองรับไหมครับ
มีค่ะอาจารย์อย่างตัวยาอย่างเช่นตัวยานะคะอย่างตีพาราอย่างเงี้ยก็จะมีงานวิจัยเหมือนกันยาหลายๆตัวที่ได้รับงานวิจัยก็เยอะค่ะอาจารย์
อ๋อ อืม จะมองหาลูกค้าที่จะมาสนใจสินค้านี่ต้องทำอย่างไรครับผม
ค่ะก็คือเริ่มจากข้อหนึ่งนะคะคือเริ่มจากการให้ความรู้เรื่องการใช้สมุนไพรในการรักษาสุขภาพก่อนโดยเริ่มจากคนในหมู่บ้านและก็คนในพื้นที่ใกล้เคียงก่อนนะคะอาจารย์สองเนี่ยเราแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพด้านสมุนไพรไทยให้คนรอบข้างรอบตัวและลูกค้าที่ใช้บริการจนเกิดการบอกปากต่อปากค่ะอาจารย์คือทำให้ขยายฐานลูกค้าได้แล้วก็ข้อที่3นะคะหนูอะมองหาลูกค้าที่ใส่ใจ
อืม
ในการดูแลรักษาสุขภาพเช่นผู้สูงอายุหรือคนในวัยทำงานที่มีปัญหาด้านสุขภาพที่ต้องแก้ไขปรับปรุงค่ะอาจารย์
อืม
โดยที่เรามีหนึ่งคือมีหน้าร้านให้เข้ามาเลือกใช้บริการมีการปรึกษาปัญหาสุขภาพฟรี ตรวจจุดอ่อนสุขภาพรายบุคคล วัดความดันฟรีติดตามผลกับคนไข้โดยการโทรถามอาการจนกว่าจะหายดีเป็นต้นค่ะอาจารย์ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรามีเว็บไซต์ มีการออกบูธ มีการทำการตลาดออนไลน์ สื่อสารออนไลน์ ให้ความรู้เรื่องสมุนไพรรักษาสุขภาพค่ะ
ค่าใช้จ่ายในการรักษาต่อคนเนี่ยใช้มากใช้น้อยอย่างไรครับผม
ต่อคนนะคะอาจารย์ส่วนมากที่เข้ามาปรึกษากับเราเนี่ยค่ะอาจารย์ส่วนมากจะฟรีเลยค่ะค่าใช้จ่ายแต่ว่าตัวยาที่เราจะแนะนำซื้อกลับไปเนี่ยอย่างลำดับแรกเนี่ยเราจะแนะนำยาสมุนไพรง่ายๆก่อนเลยค่ะอาจารย์อย่างมีเคสหนึ่งนะคะที่เกี่ยวกับระบบปัสสาวะค่ะก็คือ
ครับผม อืม
ปัสสาวะติดขัดอย่างเงี้ยค่ะเภสัชกรร้านเราเนี่ยค่ะก็จะแนะนำก็จะมีแบบว่าใบคูหรือว่าง่ายๆเนี่ยกระเจี๊ยบแค่น้ำกระเจี๊ยบต้มอะค่ะก็สามารถขับปัสสาวะได้แล้วอะค่ะอาจารย์
อืม จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจเนี่ยใช้ทุนเยอะไหมครับ
จุดเริ่มต้นนะคะคือหนูใช้เงินเก็บของตัวเองเงินลงทุนเนี่ยคือเป็นเงินเก็บของตัวเองคือ 150,000 บาทแล้วก็ตอนแรกเนี่ยร้านยาเราเนี่ยของยังไม่ได้เต็มร้านขนาดนี้นะคะอาจารย์ก็คือ
อืม อืม
ค่อยๆให้ความรู้แล้วก็จำหน่ายสินค้าโดยใช้กำไรเนี่ยมาซื้อต่อยอดต่อค่ะอาจารย์คือในทุนหมุนเวียนในร้านจนแบบว่าเรามีของเต็มที่ของในร้านให้เลือกช็อปได้ค่ะอาจารย์
อืม สมุนไพรที่เนี่ยนะครับมีขายเฉพาะในร้านที่นี่ที่เดียวเหรอครับ
เออใช่ค่ะอาจารย์ตอนนี้ยังมีขายหน้าร้านที่เดียวแล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึงคือว่าถ้าสมุนไพรนะคะถ้าเขียนว่า ยาสามัญประจำบ้านใช่ไหมคะก็คือจะสามารถจำหน่ายได้วางหน้าร้านขายยาได้หมดเลยอะค่ะอาจารย์ตอนนี้เรามีออนไลน์ค่ะอาจารย์ก็คือจะมีพวกอาหารเสริมเวชสำอางเครื่องสำอางสมุนไพรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าร้านแห่งนี้มีสินค้าอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเราจะให้เภสัชเขาจะแนะนำสินค้าบางอย่างนะครับเป็นออเดอร์ให้พวกเราดูก่อนนะครับ
สวัสดีครับผมหมอนพพรแพทย์แผนไทยนะครับรับหน้าที่เป็นเภสัชกรประจำร้านขายยาสมุนไพรในเมืองแห่งนี้นะครับในร้านของเราเนี่ยครับมียาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ 24 ขนานนะครับเอาไว้ดูแลรักษาอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นของทุกท่านนะครับอย่างเช่นคนเป็นไข้เราก็มียาแก้ไข้นะครับแก้ไอ นะครับยาระบบทางเดินหายใจนะครับแก้ปวดเมื่อย ท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นหรือว่าถ่ายไม่ออกเราก็มียาสามัญประจำบ้านเอาไว้ดูแลรักษาอาการพวกนี้นะครับร้านของเราเน้นดูแลกันแบบครอบครัวนะครับถ้าทุกท่านเดินเข้ามาในร้านเราเราจะตรวจความดันให้ฟรีนะครับรวมถึงตรวจจุดอ่อนสุขภาพนะครับถ้าเจ้าเรือนตามแบบ แพทย์แผนไทยนะครับซึ่งท่านสามารถเอากลับไปดูแลสุขภาพเบื้องต้นของทุกท่านได้นะครับถ้าทุกท่านว่างๆเรียนเชิญนะครับ ร้านขายยาสมุนไพรในเมืองตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสินธรรังสิตนะครับอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับสำหรับวันนี้ผมขอแนะนำเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
คุณสมบัติของผู้ประกอบการที่ดีในการเริ่มต้นทำธุรกิจครั้งแรกเนี่ยคืออะไรครับผม
ข้อ1นะคะต้องมีเมตตาจิตต่อผู้ไข้ที่เข้ามาใช้บริการนะคะมีความรักในงานบริการการใช้ยาสมุนไพรต้องตั้งอยู่บนผลประโยชน์สูงสุดของลูกค้าค่ะอาจารย์เป็นผู้ป่วยเป็นหลักนะคะ2คือต้องมีความรู้ในธุรกิจที่เราทำเป็นอย่างดี3คือบริหารจัดการต้นทุนกำไรขาดทุนนะคะในร้าน4คือมองหาโอกาสใหม่ๆในธุรกิจที่เราทำอยู่เสมอ ก็ข้อ5นะคะตอบแทนช่วยเหลือสังคมพระสงฆ์เป็นต้นนะคะตอนนี้ที่ทางร้านทำอยู่นะคะอาจารย์
ก็ไม่ทำการตลาดเพื่อกำไรอย่างเดียวนะครับทำการตลาดเพื่อสังคมด้วยนะครับคือมีกำไรก็สามารถช่วยเหลือสังคมด้วยนะครับเห็นสวยๆเงี้ยน่ารักอย่างเงี้ยตัวเล็กเบาบางเนี่ยถามจริงๆนะครับทำธุรกิจเนี้ย คนมองว่า มันดูแบบขัดกับตัวเองงั้นไปทั้งที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเคยท้อแท้บ้างไหม
ท้อแท้นะคะอาจารย์อย่างแบบ ท้อแท้มากแม้กระทั่งแบบว่าตอนแรกธุรกิจนะคะอาจารย์3เดือนแรกถึง5เดือนแรกเนี่ยคือเราขาดทุนนะคะอาจารย์แต่ว่าเราก็มานะอดทนค่ะทำทุกวิถีทางเลยค่ะอาจารย์เพื่อให้แบบว่าคนเข้ามา ค่ะ
แล้วทำยังไงถึงให้หายท้อแท้ครับ
คือวิธีการทำยังไงให้หายท้อแท้ใช่ไหมคะอาจารย์คือหนึ่งคือต้องให้กำลังใจตัวเองมากๆอะค่ะเพราะว่าความตั้งใจมุ่งมั่นมานะค่ะอาจารย์อยากจะให้ความรู้ เกี่ยวกับสมุนไพรไทยให้กระจายออกไปอะค่ะอยากให้คนรู้จักยา 24 ขนานแผนโบราณมากขึ้นและก็วิธีการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรไทยมากขึ้นนะคะอาจารย์
อืม โอ้เห็นไหมฮะคือไม่ท้อแท้ต่อคำติฉินนินทาคนโอ้เห็นในรูปในวิดีโอนะครับตัวเล็กๆน่ารักน่ารักต้องขุดดินเองใช่ไหมฮะตากแดดตากฝนนะโอ้สุดยอดนะครับเป็นไปมาก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับก็คืออันนี้คือเป็นเรื่องที่ดีนะครับอยากให้ฝากถึงนักธุรกิจหรือว่าคนที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับว่าควรจะทำอย่างไรครับผม
เราต้องเขียนแผนธุรกิจก่อนระดับแรกนะคะแล้วก็ในความถนัดความชำนาญของเราว่าเราถนัดชำนาญทางด้านไหนแล้วก็มีจุดหมายแล้วก็เป้าหมายค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะต้องลงมือทำค่ะถึงจะประสบความสำเร็จได้
อืม โอ้สุดยอดนะครับนะครับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักสุดใจอย่าลืมกด
ค่ะ
Subscribe นะครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับผู้หญิงตัวเล็กๆสามารถฝ่าฟันอุปสรรคที่สุดยอดสุดนะครับเรียนจบภายใน5ปีมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับวันนี้เนื้อหาเป็นอย่างไรบ้างครับชอบตรงไหนหรืออยากจะติชมตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้านใต้นี้ได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักสุดใจอย่าลืมกด Subscribe นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย